สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เบนซินมาทำอะไรลูกเติมลมเหรอครับ จักรยานใช่ไหม จักรยานเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันใช่ไหมเรามาเช็คลมก่อนว่ายางมีลมไหมใช่ไหมครับ ไหนดูซิอากูทำยังไง
เราจะทำดีได้ไหม
ไม่ขี่ไม่ได้ครับเพราะว่าต้องเติมลมก่อนครับ
แม่ยังไม่หลุด
อะไรหลุดลูก อ้าว หลุด ไหนไหนยางแข็งหรือยังเช็คยางสิ
ไม่หลุดน่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อนยางแข็งหรือยัง
ไปแล้ว
แข็งแล้วเหรอต้องต้องจับยังไงจับยังไง
จับนี้ยางแข็งไหม จับไหมยางแข็งเปล่า พอไหมพอไหมลมพอเปล่า
รถ แกมันแรงเลยเนี่ย
โอ้โห อันนี้รถไปซื้อแกงเหรอคะเอาลองบีบยางดูซิยางมันเป็นยังไง
มันบีบไม่ได้มันแบบเนี่ย เนี่ยมันบีบไม่ได้
นี่บีบยางยางนี่ยางตรงนี้ลูกตรงนี้บีบซิแข็งไหม แข็งแล้วเหรอ มันจะระเบิดหรือเปล่า ทำอะไรอ่ะ กลัวอะไรอ่ะให้มาเติมลมยาง
ลองนั่งซิยางแบน
อ่ะลองไปเช็คซิไปนั่งดูซิว่ายางแบนไหมโอเคไหมปั่นได้ยังเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันนะวันนี้ไหนลองนั่งสิครับ
แล้ว
ได้แล้วเหรอ โอ๊ยโอ๊ยอ้าวติด ติดอ้าวกระบอกน้ำหล่น
ระวังรถนะ
โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเนาะเราไปปั่นในหมู่บ้านโอเคไหมในหมู่บ้านเรารถไม่เยอะโอเคไหมครับเราจะไปหัดปั่นจักรยานกันโอเค Are you ready
แบบนี้
โอเค เอ้าอะไรอะเอ้าอะไรอะ เอ้า ไหนแล้วของดีเซลได้หรือยัง
ได้ยินเสียง
ฮะ
แม่จะจบกันหรือยัง
ของคนนิยมเหรอตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้ว เราจะหัดขี่จักรยานกันเนาะ เบนซินลองขี่ซิขี่ได้ไหมจักรยานอะไรลูก
ฝนบิน
เสียงเครื่องบินเหรอครับนายแอกูสอนหน่อยสิปั่นจักรยานต้องปั่นแบบไหน
แบบนี้ไง
แบบนี้ไงปั่นได้แล้วเหรอ
นี่แบบนี้แล้วก็
โอ้โหท่าท่าพื้นพื้นงั้นเลยอุ้ยอุ้ยเร็ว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  อ้าว
ก่อน
เบนซินปั่นได้แล้วอะ เบนซินปั่นได้แล้วอะ
เออกด ตัดกันก่อน
เบนซินตามปั่นตามกูมาเร็วลูก
โอเค เอ้าโอ้เบนซินปั่นได้แล้วอีเบนซินปั่นได้เบนซินปั่นได้แล้วอ่ะปั่นเร็วปั่นเร็วปั่นไปข้างหน้าปั่นไปข้างหน้า ก่อนหน้านี้นะเบนซินยังปั่นไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เบนซินมีแรงปั่นไปข้างหน้าแล้วอ่ะแล้วปั่นไปปั่นไปแล้วอ้าวโอ้โหโค้งโค้ง ซ้ายโค้งซ้ายโค้ง เอาหนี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 อากูแน็กมาแล้วอากูแน็กมาแล้ว อีอีดูเบนซินปั่นได้แล้วนะ นี่เราจะปั่นไปที่ไหนกันครับ ไหนบอกแม่สิบอกแม่สิ
ตรงนู้นไปไกลก่อน จะแอบซ่อนอยู่กองไกล
จะไปแอบซ่อน แอบซ่อนที่ไหนครับ
ตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ โอเค เราปั่นไปแอบซ่อน ซ่อนใครดี ซ่อนอี
แม่อี
ดูซิอีจะหาเจอไหมไปเร็ว
ไปแล้ว
อ้าวปั่นอีดูนะ อีดูนะเบนซินจะปั่นไปแอบซ่อนนะเอาแล้วเร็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 วแอบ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 
อีอีอีดำ
อีอียังวิ่งตามไม่ได้เบนซินต้องไปแอบก่อน เราไปแอบแอบแอบมองทางมองทางเร็วอีกำลังจะมา เร็วแอบตรงไหนเบนซิน
ตรงนี้
แอบตรงนี้เหรอครับ
เอ้า ทำไมล่ะก็เอ๋
แอบอีแอบอีนะเราได้ที่แอบแล้วเราต้องจอดรถตรงนี้เงียบๆโอเคไหม อ้าว อี
แอบที่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ดูเอาตรงนี้มา
โอ้จริงเหรอ
ดูจริง
เดี๋ยวตามพี่มานะ
อุ้ยตามอี
ไอ้ปวดแทง
ตอนนี้เป็นซินอ่ารถติดรถติดรถติดต้องทำยังไงครับไหนลองหักหักแฮนด์สิแก้ปัญหายังไงเราต้องแก้ปัญหายังไงถ้ารถติดโอเค โอเคไปได้แล้วเร็ว เร็วอ่ะมันติดอีกแล้วใช่ไหมครับลูกต้องขยับไปปั่นตรงใกล้ๆกลางถนนหน่อยครับ โอเคแล้วหันแฮนด์หันแฮนด์หันแฮนด์ทางนู้น โอเคได้ยัง ได้แล้วเราจะไปที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม โอเคเราจะ
เราที่ไหนดูดู
สนามเด็กเล่นที่ใหญ่สุดๆเหรอครับ
เคย
เอาไป
แล้วเอาทำเอาไป
ตามอากูไปแล้วอากูไปแล้ว
ระวังเราต้องจบนี้นะ
ต้องระวังรถแบบไหนนะครับ
อันนี้
แบบนี้เหรอ
ตะกูไปตะกูไปต่อหลักเดี๋ยวเราที่ไหนตูดตูด
อากูไปสนามเด็กเล่นที่ใหญ่สุดๆไป
เดี๋ยวมันดำ ไป ไปเออ
เอาไปเลย
ไป
นี่จะไปไหนกัน slow slow ครับ อะไรนะเวลาเจอพี่ยามต้องทำยังไงนะ
จะเล็กก็ผม
สวัสดีครับผม
ก็ผมดังๆ
สวัสดีครับผมดังๆ
จะเล็กก็ผมสีดำ
ตอนนี้เราถึงสนามเด็กเล่นแล้วใช่ไหมสวนสาธารณะของหมู่บ้านเราเองอ้าว ชน
แม่ระวังรถ
ครับรถมาใช่ไหมต้องระวังรถใช่ไหมครับเป็นห่วงแม่เหรอ
หนูแม่อ้าวแม่ไปแล้ว
เอารถไปแล้วแม่เดินได้ยังแม่เดินได้ยัง
แม่มา แม่แล้ว
โอเคครับอ่ะไป
เรามาอีกแล้ว
พี่ยามมาอีกแล้วอาจจะพี่ยามต้องทำยังไงนะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ <laughs> อีกคนนึงสกูตเตอร์อยู่ข้างหน้าค่ะ
ขึ้นไป
เอาตามตามตามพี่ยามไป <laughs> เบนซินเพิ่งหัดปั่นจักรยานวันแรกครับ <laughs> เพิ่งหัดปั่นครับ
หัดปั่นเก่งจัง
<laughs> ขอบคุณครับด้วยสิลูก ค่อยๆค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยซิ่งเลยเหรอลูก ระวังนะครับ มีรถมานะ เราต้องเข้าริมๆหน่อยนะครับ อุ้ย
รถไปมาแล้ว
เฮ้ยเราขึ้นเนิน ขึ้นได้ไหมอึ๊บ
ได้
ได้เหรอหนึ่งสองอึ๊บอึ๊บอ่ะได้ยัง อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงว้าอ่ะหนึ่งสองอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้ไหม มีแรงไหม อีกนิดนึง เออเอออีกนิดนึง
อึ๊บ
อีกนิดนึงเออ
ยืน ยืนเลย
เอออ้าว อีกสักครั้งได้ไหมลูกรออีกสักครั้งหนึ่ง
เอาอึ๊บ
one more time ทำให้ได้ เราต้องขึ้นให้ได้ เราต้องทำให้ได้
เอาปึ๊บเบนซิน
ทำยังไงจะจักรยานขึ้นมาได้เนี่ย
เบนซินต้องถอยหลังไปก่อนลูกถอยหลังไปก่อนเออถอยหลังไปก่อนเอาปั่นเลยปั่นขึ้นไป
อู้ปั่นซิ่งเลยรอบนี้ปั่นซิ่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีกนิดนึง เอาไหมเอาไหมอ่ะเบนซินต้องถอยหลังก่อนครับอ่ะถอยหลังไปเอาสร้างแรงเวียงหน่อยอ่ะถอยถอยไกลกว่าเดิมอีกอ่ะไป
ว้ายเอ้ยเอ้ยเย้เอ้ยอีกนิดนึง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 เอาทำไงทำยังไงที่จะขึ้นได้ทำยังไง โอเค จบจบไป จบจบแล้วนะลูกเนาะโอเค You want water?
เด็ด
Yes. เติมพลังก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรกันดี
ได้เราพบกัน
นี่ลงคอมากูเหรอ
ลงนะหนึ่งสองสามไป
ว้าว
ไปแล้วเดี๋ยวกูขึ้นไปอ้าวเอ้
เดี๋ยวนี้ขึ้น
ว้าว Are you ready?
อันนี้
ดู
ที่ไป
คุณ
หนึ่ง one two three ไป go
อ่า Are you ready?
เอ้าไม่ล็อกหัว
อ้าว อ้าว เอ๊ะ เบนซินไปไหนนะ อ้าว เบนซินแอบใคร
เออจ้าเอ๊ะ
เบนซินแอบใคร
จ้า
มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็จะเลิกออกมา
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ได้
ดีเซล ดีเซลเจอเบนซินหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อยู่
เบนซินอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ในกันนะ
อันนี้
ในเด็กจำ
เจอไหม <laughs> ตอนนี้กำลังจะโหนบาร์เหรอ อ่ะดูซิใครโหนได้นานกว่ากัน หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อ้าว ใครปล่อยมืออ่ะ ใครอยู่ได้นานสุด
ตรงนู้นนะ
ตรงไหนครับ
ฮะ อ่ะ เตรียมตัว โอ้โห อยู่ได้นานจังเลย
อันนี้เบนซินแข่งกับกูเร็ว
โอ้โห ฮึบ ฮึบ หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
หนึ่ง สอง
เอาสไลเดอร์ลงมาพร้อมกันเถอะหนึ่งสองสามอ้าวมา
อ่าเบนซินลงแล้วเบนซินดีเซลล่ะ
ดูหน้าคนงอนมีดูคนมีคนงอน
อ้าวใครงอนน่ะ
ดูหน้า
ไหนหน้างอนทำยังไงงอนเหรองอนใครลูก
เบนซินไม่ยอมลงพร้อมกัน
งอนทำไมอ่ะบอกแม่หน่อยสิงอนทำไม เบนซินทำไม
ยังไม่ได้เกาะหลังดีเจลอ่ะ
ไม่รอดีเซลเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่ได้เกาะหลังดีเจลอ่ะ
อ๋อเบนซินไม่ยอมมาเกาะหลังดีเซลเบนซินครับเบนซินขึ้นมาเกาะหลังน้องได้ไหมครับเบนซินมาเกาะหลังดีเซลได้ไหมไหนบอกสิบอกสิเบนซินเบนซินเกาะหลังดีเซลได้ไหมเกาะ
หลับมันนอน ได้
ได้ใช่ไหมโอเค เอาได้ไปเลยไปเลยขึ้นไป
อะไรไม่เกาะหลังดีเจล
โอเค อ๋อต้องให้เบนซินให้น้องอยากให้เบนซินนั่งข้างหลังกอดก้อดไงกอดน้องไง
ได ดับมันนอน
ไม่หล่นหรอก
นอนที่
ไหนกอดได้ไหมเนี่ยน้องรอเบนซินกอดน้องรอเบนซินกอดอยู่นะ
แค่นอน
ฮะนอน
นอนนอน
ลงแบบนอนเหรอ อ้าว
เฮ้ อ้าวเวลาที่เป็นแบบนอนอ่ะ
ว้าย <laughs>
หาระวังนี้นะ
อ๋อให้พี่ลงตรงนี้นะใช่ไหม
เป็นนักสองตัว
มีด็อกด็อกสองตัวเหรอครับ
เคยได้
เอาดูพี่ลงว้าวแข่งกันเลย โหนดดู
นี่
ต้องลงแบบนี้เลยโอ้โอ้ลอย ตูดลอยดีเซลลงมาท่าสไปเดอร์แมนโอ้โห โอ้โห
พี่ไม่รับไปจริงเหรอ
พี่ไม่รอเบนซินเหรอ
ไม่รอ
ซินพี่เขาไม่ลงแบบซินเลยลูกเขาลงปกติเอาท่าปกติลูก
อ่ะเร็วลงมาลูกลงมาแล้ว
ว้าว กลับบ้านตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านตามตามแม่มา เบนซินกลับมาถึงบ้านแล้วสุดยอดมากเลยปั่นจักรยานวันแรกก็ปั่นได้แล้ว
ไปแล้ว
ดีเซลก็ถึงบ้านแล้วเหรอ อ้าวขึ้นเนินได้ไหมเนี่ยจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยอืออือ เย่โอเค เก่งมากอ้าวลูกชนแล้วชนชนชนเก่งมากเลย
โอเคไป
อ่ะ bye bye ทุกคนก่อนเร็วถึงบ้านแล้วครับบอกก่อนถึงบ้านแล้วครับดีเซลกลับถึงบ้านแล้ว
นี่ นี่นี่
ไปล้างไม้ล้างมือด้วยนะครับ
มือ
โอ้ bye bye เพื่อนๆก่อนได้ไหมฝากติดตามช่องไหนครับ
ไปกินในโจจะเป็นแบบนี้ไปกินในโจจะเป็นแบบนี้ไปกินในโจจะเป็นแบบนี้
<laughs>
ดิโจจะเป็นแบบนี้กินดิโจจะเป็นแบบนี้
โอ้เยอะจังอะเพื่อนติดตามไม่ไหวแล้ว
ไปกินดิโจจะเป็นแบบนี้ไปกิน
บอกเจอกันกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปกินดิโจจะเป็นแบบ
เร็วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บินดิโจจะเป็นแบบนี้บายบายไปกินดิโจจะเป็นแบบนี้ไปกินไปกินดิโจจะเป็นแบบนี้ไปกินจะเป็นแบบนี้
bye bye
ดิโจจะ
เบนซิน
เป็นแบบ
bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye
นี้นะ
จุ๊บ